ค่ะเช้านี้คุณแม่จะทำ สเต็กสันคอหมูให้กินใช่ไหม
ใช่จ้ะ นี่เลย
หมูหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เวลาหมักเราต้องทำยังไงบ้างคะแม่
แม่ก็ใส่ ซอสหอย
อื
ซอส
ม
ฝาเขียวซีอิ๊วขาว ซอส เห็ดหอม
อืมตามตามสูตรแม่
<laughs> อย่างละประมาณเท่าๆกันเลย
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับปริมาณของหมูแล้วก็
ของเนื้อ
ใส่นมสดด้วย
อ่า
มา
จะได้นุ่ม
จะได้นุ่มๆ
ๆแล้วก็เอาเนย เนยลงไปค่ะสเต็กนี่ต้องเข้ากับเนยนะคะ
ไฟกลางนะ
ไฟกลางค่ะ ไฟกลางนะคะทุกคน
จีทีละสาม ชิ้นก็เป็น
เป็นการจี่แบบกระทะให้สุกนะคะไม่ได้เชิงแบบทอด
โรสแมรี่
โรยๆสักนิดหนึ่งให้ได้กลิ่น
เดี๋ยวพอเราพลิกลงไปแหละ
อ่ามันจะโดนกระทะแล้วหอมมาก
มันจะไปโดนกระทะตอนพลิกลงไป ให้สุกนอกนุ่มใน
อืม
ก็ ค่อยๆ พลิก อ่าทีนี้แหละ โรสแมรี่จะหอม
อื
อืม
ม
อืมหอมไหมยังหอมโรสแมรี่เลย
อืม หอมแล้วค่ะ อืม กลิ่นมาเลย
ก็ให้ พลิกไปพลิกมาให้พอสุกได้ที่
โอเคเดี๋ยวเราก็มาดูตอนสุกกันนะคะ อันนี้คือ
เสร็จไปตั้งนึงแล้ว
ตั้งไว้ได้ที่แล้ว กรอบนอกนุ่มใน
หอมโรสแมรี่
หอมรสแมรี่
หอมเนยกับโรสแมรี่ สเต็กในสันคอนุ่มสุดแล้วนะ
อืมสันคออร่อยสุด อันนี้เป็นขั้นตอนการทำน้ำเกรวี่นะคะอ่าเอาน้ำที่หมัก
น้ำเกรวี่
เนื้อไว้ นะคะ
ผสมแป้งข้าวโพดนิดหน่อย
ผสมแป้งข้าวโพดนิดหน่อย แล้วเราก็จะใช้น้ำมันเนยที
น้ำ
่
ที่
ทอดเนื้อเสร็จไปแล้ว
แล้วก็น้ำที่ตกจากเนื้อ ลงไปด้วยไปไปผสม
อ่าน้ำที่ น้ำที่ตกที่เนื้อมัน นั่นออกมาด้วยนะคะ
ใส่ซอสมะเขือเทศ ให้หอม แล้วก็ใส่ไอ้น้ำปรุงที่เหลือเนี่ย
น้ำปรุงที่เหลือที่หมักไว้
น้ำเครื่องปรุงที่หมัก ลงไป
ลงไปเคี่ยว
น้ำเกรวี่วันนี้สีอ่อนหน่อยเพราะว่านมสดเยอะ
นมเยอะ
ปกติจะสีเข้มกว่านี้ สุกแล้วก็ได้
อืม
อ่าได้แล้ว
แล้วเดี๋ยวเราใส่ ถ้วยไว้
ใส่ถ้วยไว้เอาไว้ราดเวลากินสเต็ก
โอเค เรียบร้อยค่ะสเต็กสันคอหมูแล้วก็น้ำเกรวี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการหั่นเนื้อสเต็กนะคะ
เอ่อเขียงที่ใช้นี่ต้องเขียงเฉพาะ
ค่ะ
เฉพาะของ
ของสุก
ของสุก
เราจะไม่ปนกับ
เออ อืมไม่ปนกับเขียเขียงที่ใช้สำหรับหั่นของดิบ
เขียงที่ใช้ค่ะสำหรับหั่นของดิบ
แล้วก็มีดนี่ก็ต้องล้างสะอาด
ค่ะ
มีดนี่ก็ต้องล้างให้สะอาดแล้วก็อันนี้ก็ต้องล้างให้สะอาดไม่ไม่
ไม่ปนกันไม่ใช้ที่คีบค่ะ
ไม่ปนกับของดิบ อ่ะ
เพราะว่าไม่ได้เลยเนื้อหมูเนี่ยถ้าเกิดว่า
เนื้อหมู อ่า
นั่นเนี่ยมันมีพวกแบบเชื้อโรคหูดับได้เนาะ
อ่า แล้วก็ ความนุ่มของสเต็กก็คือ ด้านนอกกรอบแล้วก็ด้านใน จะนุ่ม
อื
เนื้อด้านในจะนุ่มแต่สุก
ม แต่สุก
สุกแต่นุ่มจ้ะ
โอเคค่ะน่าทานมากค่ะ อืม อืม